สวัสดีค่ะ นี่ก็อยู่กับช่อง BS Story Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำไข่ม้วนกินกันนะคะ แต่ว่าเราต้องไปซื้อวัตถุดิบก่อน เพราะว่าเรายังไม่มีอะไรเลย มีแต่ไข่อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ที่ทำอ่ะแต่เราต้องไปซื้อของกันก่อนแล้วเราคิดไปเยอะมากว่าต้องซื้ออะไรบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปซื้อวัตถุดิบกันเลยนะคะ
A few moments later.
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้วัตถุดิบในการที่เราจะทำไข่ม้วนนะคะมาแล้วนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็มีไข่ไก่ไส้กรอกหมูยอ แครอทนะจ๊ะวัตถุดิบเราก็จะมีแค่นี้นะคะแต่ว่าเราก็จะเสียบไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ละไม้ก็คือเราจะมี3ไม้ เราใช้เป็นไส้กรอกกับหมูยอ อันนี้เสียบแบบอย่างละไม้เลยนะ แบบนี้ที่เราหั่นมาเป็นชิ้นเล็ก ๆนะคะ เพื่อให้แบบมันเสียบอยู่ในไม้เดียวกันเนาะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องทาเนยลงไปในนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดในนี้เราใช้เป็นเนยนะคะ หย่อนไปเลยจ้า แล้วก็แบบขึ้นลงขึ้นลงอะถูๆมันอะ ถูไปแป๊บนึง ถ้าเนยมันละลายหมดแล้วนะคะ เราก็เอาออกเลย เราจะใส่ไข่ลงไปก่อนก็ได้ หรือว่าเราจะเอาวันเนี้ยหย่อนลงไปก่อนก็ได้นะ แต่ว่าถนัดหย่อนลงไปก่อน จะหย่อนลงไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปตามเลยจ้า แค่นี้เลยค่ะ แล้วเราก็รอให้มันขึ้นสีเขียวนะคะ แล้วก็ให้ไข่มันลอยขึ้นมา ค่ะทุกคนตอนนี้มันจะเริ่มมีเสียงแบบเหมือนมันเดือดอะเหมือนเนยมันเริ่มร้อนเริ่มเดือดแล้วนะคะ ไข่มันใกล้จะสุกแล้วทุกคน ถ้าเราต้องรอให้มันขึ้นสีเขียวก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ไข่อะมันลอยขึ้นมาเว้ย เริ่มมีควันแล้ว ตอนนี้ไฟมันขึ้นสีเขียวแล้วนะคะ แล้วอีกแป๊บนึงอะไข่มันก็จะลอยขึ้นมาเว้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว นี่มันก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะที่ไม่ได้จับนะ ไม่ได้จับนะ มันลอยขึ้นมาเองเลย คือถ้าเรารอให้มันลอยขึ้นมาเองอ่ะ มันก็จะแบบไข่แดงก็จะสุกพอดีเลย ลอยออกมาแล้วนะคะ ถ้าเรารอ คือถ้าเราแบบพยายามดึงขึ้นมาเองอ่ะ มันจะทำให้ไม้อ่ะหลุดได้ หรือไม่ก็ขึ้นมาก็คือไข่มันยังไม่สุกดีนะคะ ถ้าเรารอให้มันลอยขึ้นมาเนี่ยไข่แดงมันจะสุกโอเคเลยกินได้อร่อย เดี๋ยวเราไปทำไม้ต่อไปเลยค่ะ
2,000 years later.
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมากินไข่ม้วนของเราที่ทำเสร็จ มาแล้ว ก็ที่เราทำเสร็จมาตะกี้นะคะแต่เราจะมากินแบบ ASMR กันนะคะ โอ้ น่ากินมากเลย ไม่ต้องเร่งนะคะ
อร่อย อร่อย อร่อย
ต้องการซอสมาก อร่อยมากทุกคน จัดไป Oh my god. ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย